กำลังสิเบิ่งเซิร์ฟอยู่เดี๋ยวนี้ รังสิตร้ายไม่ร้ายไม่รู้
ทำไมแม่
ที่แน่ๆกูรู้ว่าอีฮอตซี่ร้าย
ไม่ไล่ไม่ไล่หรอก
เอ๊ะ มา ลำสิ่งลำยาวลำสิ่งตอนนี้อีสานบ้านเฮาฝากตอนพี่ตอนน้อง ตอนพ่อตอนแม่พี่น้องชาวรังสิตค่ะ
ฟังเพลงแล้วหันมาฟังลำซันเติมให้มันซึมอยู่เรื่อยคือน้ำบ่อทรายไผมาเมืองอีสานเศร้าเศร้าเศร้าบ่แม่เสียงที่แท่นหนักแต่ต้นมันสีเศร้าบ่จังไหน ลำสิ่งลำยาวแต่มาแค่ว่าแสงทอง
กับแพ้วแสงทองเมื่อนี้บ่ได้มาตัวหมอลำได้ฮอซี่เอาเมื่อนี้เอาหมอแคนมานับผู้ละโต
มีหมอลำก็ต้องมีหมอแคน
มีหมอลำก็ต้องมีหมอแคน
อยู่ไสล่ะแม่
โอ้ย
อีตอแหล เห็นกูสวยไม่ได้นะมึงอ่ะ
ผมจะไหน ผมจะไหนคือห้างไกลแท้
ไม่ใช่ทางไกล
นี่อย่างสั่น
แม่นยังอ่ะ
หมอยมาหักละเนี่ย
นอกจากหมอแค้นแล้วเขาต้องเป็นหมอลำไฟไส้ขึ้นมาพร้อมนี่
หมอลำไฟใส่ภาพบอก
หมอลำไฟไส้ขึ้นมาให้เบิดสุขคนโลด
เอามารับไปยิ่งนับบอ
หมอลำไฟยิ่งพร้อม เอามาแม่
มา
มาลำแม่
หมอลำแมนหมอลำไม้
ขึ้นมาเบิดโลดเมื่อนี้
ละ
อ่ะ
ก่อนสิเบิ่งเอวหมอลำเนาะ
เออ
เอาต้องเบิ่งเอวหมอแค้นก่อนเด้
เบิ่งเอวหมอแค้นซะ
เบิ่งแอวหมอแค้นว่า
เอาจะซี่เอาซี่ขอสิแบ่งให้
แบ่งอีกสิ
สิแบ่งให้ใส่ละแต่ละตัวอยู่ใส่ละ
แบ่งกัน
มานี่มานี่มานี่
หมอแค้นแม่นี่ให้เป็นหมอแค้นแพ้วพราวเพราะว่าหน้าตาคือกัน
โอ้ยความสวยเหมือนกัน
ความสวยเหมือนกัน
อุ้ย
แม่ แม่ขา เวลาหนูเบิกดูหน้าแม่น่ะเหมือนดูหน้าตัวเองเลยนะ
โอ้
มันส่องกระจกเลย
ท่านสิว่าอีเมลี่นะคือกู
ฮะ
กูเป็นกูสิเป็นแม่เสียเคราะห์
แม่ไม่ภูมิใจสักนิดเลยเหรอ
เจ้าเหรอแม่
ยาน้ำกดแม่แม่
มาพี่
ไปเนี่ยคนละฟังยังวะ
คนละฟัง
อันนี้หมอแค้นจากไหนนี่
หมอแค้นจากบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
เย่
ทางกันลี
ไอ้หมอแค้นบุรีรัมย์เบ้าก่อน
แข่งกันลีลาหมอแค้นแข่งกัน
โอเค
ประชันกันเลยผู้ใดที่ชนะเอาหมอแค้นก่อนเอาลีลามางัดใส่กันไปเลยให้พี่น้องเขาตัดสิน
เบิดตนเบิดโตมามักบังไหนดอกมักบังตุ้มหูมันบังเดียวนี่ล่ะ ตุ้มหูไหมมาลาลองเอว อย่าขายหน้าขายตาแม่เด้อ
ลีลาหมอแคนบุรีรัมย์
แม่น้อยเอ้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 ยเด้อใจเด้อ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 
เป็นอย่างแพ้นี่
เป็นอย่าง
เป็นอย่างว่าหนักกันสิ้นบอก
ไปเอาเงินกับบ่เบิ่งข่อยสิเล่าได้เดียว
มันเกี่ยวอย่างกับกูมึงกระเดาไปที่ไหนอีห่า
คนบ่เบิ่งข่อยเบิ่งแต่เจ้าแม่แม่
กับมึงบ่สวยเนาะ เอาไหม
เราเร็ว
มึงสิกินดีหน่อยนะโมบอก
เอ้ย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 เด้อใจเด้อเด้อใจเด้อเด้อใจเด้อเด้อเด้อใจเด้อ นี่ เอวนี่เขามีสปริงมาได้เอวเอง
สุดยอดแพ้นี่
มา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 
หันหลังไปนี่หันหลัง
เศร้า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 
หมอแค่เอามัน หาเองแน่แดก
โอ้ยห่ามึง
แม่แม่เขาเบิ่งเราแม่
ไปเอิ้นเราแบบหมอลำผู้ชายหมอลำผู้หญิง
คือนั่นมาก
ไปเอิ้นหมอลำผู้ชายกับหมอลำผู้หญิงไงเนี่ย
ของแท้ตัวนี้
เล็กอีหลีดิ
มึงอย่าเพิ่งไปปะนั่นบอกมึงอย่าเพิ่งไปปะนั่นบอก
ตาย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 แม่แม่
ได้โอกาสเนาะเออได้โอกาสเนาะได้โอกาสเนาะ
อะไรอ่ะ ไอ้ที่กูที่ไหนนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่หลานนั่งอีกเพื่อนนึงเลยบ้าง สาวสีอยู่หลานไม่แข้งนะแม่นะ
ได้
กูยู่เองขึ้นมา
ว่าแล้วเดี๋ยวมึง
ก็อยากให้ยู่แท้
เอาจังสิ
เอายังไงอ่ะ
เอาหมอแคนยโสธรเมื่อนี้มึงมีสิทธิ์เลือกแล้วมึงได้โอกาสแล้วให้มึงเลือกเอาผู้หนึง
บอกให้มันเลือกของกูได้เฮ้ยบอกว่าแม่แรงหนีหมดละ
กูใส่แตกนี้วะ
จะให้แม่เสียหน้าไหมหำ
แม่นี่ข้างหลังนี่แม่นี่
พักไว้ก่อน
นี่
มานี่
เอ้ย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 เด้อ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 เสื้อไหน
ลุยลุย เดี๋ยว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 
อุ้ยดอกนี้คุ้มมาก
กูปรับเฝ้าเด้อคะแนน
แม่แม่ไปเดี๋ยวมือนะ
รับดังกูซะ
ก็จะไปดมหนัง
ไม่นี่
เฮ้ย
พลา อายุเท่าไหร่แล้วลูก17มากผู้เย้าเบอร์
พระผู้เยาว์จะยินยอมไม่ยินยอมก็โดน
ฮอตฮอตฮอต
อย่างแม่
ติดคุก3 มือ มือที่4ประหาร
โอ้
คือบอกประหารตำรวจ
มุ่งยางจะเฝ้ามุ่งยางนี่นี่นา
มึงบอกของแปลก
ได้ยัง
เมื่อนี้พระจ้างแม่รีแถมแพ้วเผาได้เหมือนนี่
อีนี่แม่ ขอกอดหน่อยทีนึงลูกมัน
เอาอีกเท่านึง เด้น้อยเอ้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 ย อเด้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 อ มาขึ้นมาอาจารย์พ่อ
บ่ได้แล้ว
ขึ้นแม่ขึ้นนี่ขึ้นนี่
ไอ้เอาคนคืนเนี่ย
มึงเบิ่งดีๆเด้อ
เอ้ย
ผู้หญิง
ขึ้นแล้วเร็ว
เอาวันนี้เบิ่งหมอแค่แล้วเบิ่งหมอลำไฟไส้ ไอ้อีเสือดำดำมันเราที่ดีกันไปใส่ละ
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นได้บ่เนาะวันนี้เนาะ ไปแล้วบ่ ผู้เสือดำดำเราอยู่นี่แม่ไปใส่
เร็วเร็ว
ไปสี่ล่ะ
น้องๆคนที่ถูกเมลี่กอดอ่ะพรุ่งนี้อย่าลืมไปสะเดาะเคราะห์นะจ๊ะ
มาเอามาที่นี่เบิ้งขึ้นได้บ่เนาะอีห่าเลย โอ้ย อย่าปล่อยให้ด่างดำอย่างนี้สิลูกพี่ เออ เอามาที่นี่
มาแล้วแม่มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวบักเตยมันเห็นหนาลาไว้จ้า มึงมาต้องหนาลาดอกมันนี่มึงไม่รอดมึงไม่รอดใช่ล่ะบักต้า ต้าใช่ล่ะ
โอ้ยมาเด้อลูกศิษย์เมแพ้วเด้อนั่นน่ะ
ไอ้ตาไปเช็คอินแน่
ต้า
โอ้
อยู่พูดคุณแม่ของแม่ไม่ต่อเขาคิ้วเขาจะเด็กเขาบ่เขาดอก
อย่าบอกได้ว่าไปห้องน้ำ
แม่น
โอ้ยบักหามเอ้ย ไปเลยบ่ได้เป็นการเป็นงาน
มาหน่องแน่นมา
มาน้องแน่นมา
หมอลำแน่นก่อนดิ
เอาหมอลำแน่นก่อน เมื่อนี้มีมึงสุดคือแท็กซี่แต่ว่า
เซ็กซี่สะดอก
สุดกูก็เลยเง่าไปเลยเนาะ
ดึงขึ้นมาดิดึงขึ้น
หุ่นเราเท่ากันเลยน้องแนน
โอ้ยเท่ากันก็ไป
ที่หน้าที่หลังอันลั่นตัดสุดกรุณาตัดให้กูสั่นๆไปด้วยค่ะ
หุ่นเท่ากันบ่พี่น้อง
โอ้
โอ้ย
ย
ว่ามันรถแก่แก่มารถ
แนนเอ้าเลือกเอาเลยสองตัวนี่เสียวแพ้
เอาวินเนอร์กับน้องเต้ยใครชนะได้เด้าใส่น้องแอนอ่ะมา
เป่ายิงฉุบ
หนึ่งสองสาม แน่วินเนอร์มา
ผู้ ใดชนะได้เน่าใส่น้องแน่น
เออ
ผู้ใดแพ้ได้เน่าได้น้องเม่
ผู้ใดแพ้กระเด้าใส่น้องเม่
เออ
ไปวินเนอร์
บักเต้ยว่าเด้าซะเถอะกระเด้าต่อย่าให้เด้าใส่น้องแพ้วกับพ่อเลย
น้องแพ้วเดาก็ได้แม่
มึงบอกเห็นติเมื่อคืนเนี่ยมันหนาเหลืองมาแต่มันเด้าเสียกู
อีฮอดบอมาอีฮอดบอมา
โอ้ย
เออเดี๋ยวกูให้เบิ่งเองมื่อนี้
อย่าเฮ็ดเถอะแม่ประเด็นเก่ามาทั้งจบอยู่ มันสีดราม่าอีก
สร้างอีเมมาเถอะ
มันยังดัง
เออไป อาจารย์นักดนตรี ซิมกันแล้วล่าสุด
แน่นแน่นสู่เขาแน่น หมอลำไฟยิ่งได้แก่หัตถยาหน่อย สิทธิ์ชูวิทย์มาเตีย
โอ้ย
หมอลำโอ้
สอชูวิทย์ส่งเข้าประกวด
สอชีวิตส่งเข้าประกวด
อย่าให้เสียชื่อแล้วแน่เลย
น้องวินเนอร์
นี่
หลวงแม่ผลส่งเข้าประกวด โดยแม่ตายพระทักนรท โอ้รอนท เลิกลงทา นี่ คือหวานแต่ลูกหมอลำปลาไส้คือหวานแต่สู
เด้งมาแล้วเด้ง ฮอนแอลฮอนแอล นี่ นี่ เออ
อ้าว สู่เขาวินเนอร์สู่เขาหันหน้าได้ลูกหันหน้าได้ลูก เดี๋ยว ไม่ยังอีกเดี๋ยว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  บักเนอร์มันเป็นอย่างเดียวนี่
เศร้าเศร้าเศร้า
มันเป็นไก่ตีได้เดี๋ยวนี้
ออกงานหลายมือยังมาท่านได้เสื่องอยู่
โอ้ย โอ้ยไปใส่กับสิพิตาเชิง
ไก่บอก
แม่นี่มาวินเนอร์อยากมาแม่นี่มา
ไก่
วินเนอร์อยาก
เด้ได้เอ้ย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 
นี่ เด้อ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 
ไปบ่หวานมันบ่ เป่าแพ้บ่
แม่มึงไง แม่อยากปรึกษาแม่มึงไง แม่คือบ่ลูก กูเห็นสักแตกไกลมากกูปวดขาอยู่มึง
มันเป็นมาข้าสิเดาเหมือนเด้อเนาะ
ตั้งแต่ยังโดนกลัวหัวกูบึ้มเลย
เพิ่นกะเก่งซะแล้วเพิ่นน่ะ
อุ้ยกูละโกงเก่งอยู่ว่าสั
เดี๋ยว มึงก็เป็นตะกี้เดียดกันอีหลีได้ละเนาะ
เอา
ตั้งแต่มือนี่เป็นต้นไป
ทำไมลืม
อึ้งต้มอึ้งใส่ใบมะขามอ่อนนี่ก็เศร้ากินเลย
เมื่อไหร่พี่น้อง งวดหน้าอย่าลืมเด้อ
อย่างไรแม่
33
เอามาจะใส่อีกสามสาม
อยากมึงไหนอีแฮม มาบักเต้ยลูก
มา
หมอลำไม้ดิแม่
ฮะ
เต้ยเลือกเอาเต้ย หมอลำไม้หมอลำแพ้วก็หมอลำหมีมึงสิเลือกไหน
เอามึงเลือกเอาเลยมึงเลือกเอา
มึงเอาไผ
สอง
มึงเอาไผ
ไม่ยังก่อน
สามคนสามคน
ฮะ
ไม้แพ้วหมีมึงอยากคู่ไผ
เต้ย
เอาทั้งสอง
โอ้ยสามคนแม่งวะ
บักฮานี่ สามคนมึงบอกจักสามบ่
สองแม่มึงอย่างบักห้ามึง
บักเต้ย มึงบ้างของดาวแล้วบอกก็จะเดินห้าง
ไม้แพ้วหมีสองบ่ดิสามตัวบักฮานี่
เอาไม่ก็ได้
ไม่ก็ได้
ก็บอกว่าน่ะ
ห่วยมึงก็ลองเบิ่งสิ มึงก็เจอของจริง
อย่าได้นี่เตี้ยบ่ต้อยหีหยอสีดีนะนี่
หมอลำไปไส้ผู้ใดส่งเราประกวดนะ
อันนี้ไทยอุบลนะเจ้าเบิ่งไทยอุบลเจ้าแล้วสุดขาวขาวนี่น้องไม้
หมอลำอุบลกับหมอลำกาฬสินธุ์
เอา
กาฬสินธุ์ส่งเขาประกวดโดยอีพอสาธิตเท่ากัน ลูกไส้ด่าพออย่าเสียซื้อพอนะ
เอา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  เขาหัวลั่นซิงกันเด้อ
โอ้ยกูหอมหมูกระทะเนี่ยเว้ย
เป็นส้มเป็นบาทบ่เนาะ
บักเต้ยเขาให้ฟอดบ่ว่าให้เล่นพักรับให้เต้นบักแค่นี่
กูคือหลุดครับแกบัดนี้ โอ้ย กันแล้วสิของขากันล่มตาย เอาให้อุบลมาเดาเป็นได้หีหน่อยแต่สู
นี่ดูเขาเต้ยเต้ย
เออมันมักเดาบักเต้ยมันถนัดเดา
ไม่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 เต้ยไม่ไม่เต้ยไม่ไม่
เลิศเลิศ
ลุกเต้ยลุก
เลิศ
เฮ้ย
นางลง อีน้อยบอกว่านางลง
ขอบ
บักเต้ยเหรอ
คุณนะพี่พวกหนูเสร็จแล้ว
ไอ้เตยยังมาหาเนื้อแต่แม่บอกนั่งลงหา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 
ใช้บักต้าไปใช้บักสู
ไม่ขี่แม่
ก็จะอ่อนท่าบักเตยเด้า
นี่แหละแบบนี้แหละ
เด้าเป็นเด้าค่อยสั่น
เขาบอกว่าเออค่อยสั่น
เอ้ยบ่เอาเด้อจังสิ ถ้ามันก็ดีอยู่ได้ล่ะ
หยังกะยา
ดีอยู่
นะ
หยังกะยา
แม่นยัง
ปาดโท
บ้านฮักหนุ่มรอนท
ปาดโท
บ้านฮักหนุ่มรอนท
เออ
เออ
ให้อาจารย์นักดนตรี1,000 บาท
ขอบคุณค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ดูแม่กูก็หีเขี้ยวหรือวะ
แม่ได้นี่แม่ได้นี่พวกเขี้ยวกูจะได้ลูกสองเลย เอ้าเจ้าเงาแบบที่นี่นี่เหมือนหน่อยมาฟังรับเป็นเนี่ย
เอาไปไม่ลืมล้ำแล้ว
กูว่าสิว่ายังอีกอยู่กูยุง
โอ้ยโมเมนต์น้ำหาแต่เจ้าที่สู แต่เย็นเดี๋ยวนะลูกมือเดี๋ยวแม่จัดให้เด้อ อ้อมน้อยเดี๋ยวแม่พา